เอาเอามายิงเลย X มันนานไป เล็งนานไป เอาสมมาพาควรอย่าเน้น ถ้าไม่ได้พักปืน ทำเหมือนเดิมแต่ธุรการให้เร็วกว่านี้ วงเก้าซ้ายล่าง ต่ำมาละ ตายเลยอย่ารีบอย่าหวังฟุก สิบ แปดนาฬิกา ซ้ายล่างวงสิบ เผื่อขวานิดนึง ให้ความรู้สึกไปทางขวานิดนึง โอเค X เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้ ศูนย์ชัดๆ ร้อยรูเมื่อกี้ นาทีสี่ที่หารูเดียวกัน เผื่อซ้ายนิดนึงนิดเดียว
ซ้ายหรือขวาครับ
เมื่อกี้มันมันโดนวงสิบ ด้านขวา นัดก่อนหน้าเนี่ยเขาเอ็กด้านขวา เหมือนเดิมก็ได้ แต่มันขวาไปหน่อยเผื่อซ้ายนิดเดียวนิดเดียวให้ความรู้สึกเท่านั้น ศูนย์ชัดๆอย่าหวังฟุกไม่ได้พักปืน โอเคใช้ได้ center ต่ำสิบต่ำต่ำ สิบหกนาฬิกา เหมือนเดิมยิงเหมือนเดิม ประคองศูนย์ดีๆอ่านศูนย์ให้ขาด ใจเย็นๆ เก้า ซ้ายสูง ตาเลย อย่าตั้งใจอย่าตั้งใจอย่าเน้น ยิงเบอร์เบอร์ไปศูนย์ชัดๆเดินไกลยาวๆ หายใจลึกๆยิงทีละนัดยิงปืนยิงทีละนัดไอ้จบไปแล้วก็จบไป ทำนัดนี้ให้ดี โอเคเก้าซ้ายต่ำ ใช้ได้ใช้ได้เผื่อขวานิดนึงสูงหน่อย โอเค X กี่นัดไม่รู้ไม่ต้องนับยิงจนกว่าจะหมดยิงทีละนัด เข้าเส้นเล็งศูนย์ชัดเดินไกลเรื่อยๆยาวๆรักษาสภาพจิตไว้ โอเคสิบอัลโหลด โอ้แม่นกว่าเขาอีกบอลเนี่ย
โอ้ย
คอย
ครับ
เคลียร์ไปเช็คเช็ค เขาตามมาตรวจเป้าด้วยเหรอครับ
ครับ
อ่า ชื่ออะไรเหรอครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเช้งครับ
เช้งนะครับมาจากไหนครับ
สมเด็จครับผม
มาทำไมครับ
นายครัวสอนครับผม
ใครให้มาครับ อันนี้ relax นะครับ relax ยี่สิบห้าเมตร
เบาๆชิวๆเพิ่งหัดเพิ่งหัด
เพื่อน
เพิ่งหัดเพิ่งหัดนี่สอนเพิ่งหัด
นี่ ปืนอะไรครับ
ก๊อกสิบเจ็ดครับผม
นับครับนับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบอ่าใช้ได้ อันนี้ตาเลยนะครับ
ครับผม
เนี่ยตาเลยยอมรับไหมครับ
ยอมรับครับผมฝืน
ครับอันนี้นานเล็งนานพวกเนี้ยเล็งนาน
ครับ
แล้วปั้นเก่งอัดเลยใช่ไหมครับ
เก่ง ครับผม
ครับผมอันนี้แบบชิวๆใช่ไหมครับเนี่ยชิวๆ
ชิวๆครับปล่อยตามชีวิตจะเป็นไป
อ่า ครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใช้ได้
TDA ครับผม
นี่
ทันพัฒน์ Defense Academy Thailand เยี่ยม ลง Facebook เลยครับ
ไปกลับบ้าน